หลายคนอาจสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมจู่ๆธงชาติถึงได้ขึ้นเต็มไปหมดใช่ไหมคะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา กลุ่มคนเหล่านี้ถึงกับเปิดระดมทุนออนไลน์เพื่อซื้อธงแล้วก็อุปกรณ์การติดตั้งนะคะ ซึ่งก็ได้รับเงินบริจาคไปแล้วกว่า สองหมื่น ปอนด์เลยค่ะเพื่อนๆ ก็เพราะว่าแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าการติดธงก็เป็นเรื่องของความรักชาติ แล้วก็บางส่วนก็กังวลนะว่าการเคลื่อนไหวนี้อาจสื่อถึงอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ ก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความกังวลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบางคนที่เชื่อมโยงการติดธงนี้ไปกับการประท้วงต่อต้านผู้อพยพที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หม่อมก็มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็กำลังเป็นที่ถกเถียงในสหราชอาณาจักรค่ะ นั่นก็คือเรื่องของธงชาติที่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนทั่วประเทศเลยค่ะเพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมจู่ๆธงชาติถึงได้ขึ้นเต็มไปหมดใช่ไหมคะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเราคงสังเกตเห็นว่ามีทั้งธงชาติอังกฤษแล้วก็ธงยูเนียนแจ็คโบกสะบัดอยู่บนเสาไฟแล้วก็ตามถนนหรือแม้แต่สะพานทางหลวงทั้งๆที่ปกติธงเหล่านี้จะออกมาเฉพาะงานสำคัญสำคัญอย่างการแข่งขันกีฬางานราชวงศ์หรือว่ากิจกรรมทางทหารเท่านั้นค่ะ ปรากฏการณ์นี้มันเริ่มขึ้นที่พื้นที่เวสต์มิดแลนด์แล้วก็ย่านทาวน์แฮมเล็ตในลอนดอนค่ะ โดยมีกลุ่มคนที่มีชื่อว่า Wally Warrior นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นกลุ่มที่ริเริ่มเคลื่อนไหวนี้ค่ะ ซึ่งพวกเขาก็ได้อธิบายตัวเองว่าเป็นชายชาวอังกฤษที่ภาคภูมิใจที่ต้องการแสดงความรักชาติ แล้วก็ความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ แล้วก็เสรีภาพของประเทศค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้ถึงกับเปิดระดมทุนออนไลน์เพื่อซื้อธงแล้วก็อุปกรณ์การติดตั้งนะคะ ซึ่งก็ได้รับเงินบริจาคไปแล้วกว่า สองหมื่น ปอนด์เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มที่ชื่อว่า Operation Raise a Flag ค่ะ ซึ่งมีสมาชิกกว่า ห้าพัน คนบน Facebook เลยนะ ก็กำลังสนับสนุนการติดธงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่ต้องมาถกเถียงกันนะคะ นั่นก็เพราะว่าแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าการติดธงก็เป็นเรื่องของความรักชาติ แล้วก็บางส่วนก็กังวลนะว่าการเคลื่อนไหวนี้อาจสื่อถึงอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ นักวิชาการอย่างทิมมาแชลได้อธิบายว่าปกติแล้วเนี่ยคนอังกฤษเขาจะไม่ค่อยแสดงออกถึงความรักชาติแบบโจ่งแจ้งค่ะ แต่ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีการแบ่งแยกความคิดมากขึ้นทำให้บางครั้งธงชาติเนี่ยอาจถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของบางกลุ่มเท่านั้น นอกจากนี้เขาก็ยังกล่าวอีกว่าธงเซนต์จอร์จนะคะเคยถูกกลุ่มขวาจัดนำไปใช้เป็นสัญลักษณ์มาก่อนทำให้มีการนำธงมาใช้อย่างแพร่หลายบนท้องถนนอีกครั้งก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความกังวลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบางคนที่เชื่อมโยงการติดธงนี้ไปกับการประท้วงต่อต้านผู้อพยพที่เกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่ากลุ่มผู้จัดเขาจะยืนยันเลยนะว่าจุดประสงค์ของพวกเขาเนี่ยก็คือความรักชาติเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ มาดูกลุ่มคนที่เห็นด้วยกันก่อนนะคะ หลายคนมองว่าการติดธงเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ แล้วก็ควรสนับสนุนอย่างคุณแอนโทนีฟาเรลผู้ที่เปลี่ยนธุรกิจมาขายเสาธงบอกว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้โบกธงชาติแล้วก็คิดว่าเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจเล็กๆของผู้คน แล้วก็ยังบอกว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาผู้อพยพด้วย
Me personally, I've, I'll fly my flag with uh, with pride, no problem. If people decide that that's racist, that's that's their call. But uh, it is the country flag that we're flying in our own country. I just come up with the idea, like I've done in the past, to actually fix the poles to people's houses, properties. So I made one for myself, took it home on Friday, fixed it to the wall and bought a flag from the local shop and uh, put it up to get some photos, ready to advertise. I think a little bit with the immigration problems and uh, the hotels and the boats and God knows what else, and I think people are just kind of having enough now, and uh, I think this is the first part of people being able to show that uh, that response, if you like, um, and show a little bit of pride.
ขณะที่ลิวี่แม็กซ์ค่ะที่เป็นบาร์เทนเดอร์สาววัย สามสิบสอง ก็บอกว่าประเทศอื่นก็ทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ ในทางกลับกันนะคะ ก็มีชาวลอนดอนคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ว่าธงที่ติดในเบอร์มิงแฮมแล้วก็ทาวเวอร์แฮมเล็ตเนี่ยควรถูกนำลงค่ะ เพราะว่ามันถูกนำไปใช้หลังจากการประท้วงเรื่องของผู้ลี้ภัยแล้วก็สแตนลีย์แอรอนนะคะชายพนักงานบริการจากไนจีเรียแสดงความกังวลว่าถ้าเรื่องนี้มันรุนแรงขึ้นนะอาจจะกลายเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็ได้นะคะ เรื่องนี้ที่นำมาเล่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็ยังเป็นข้อถกเถียงแล้วก็ได้รับความสนใจจากสาธารณชนรวมถึงรัฐบาลเองด้วยนะคะ ทั้งสภาเมืองเบอร์มิงแฮมแล้วก็ทาวเวอร์แฮมเล็ตนะคะ ได้สั่งให้ปลดธงเหล่านี้โดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัย แต่การกระทำนี้กลับยิ่งทำให้กลุ่มผู้จัดมีความเคลื่อนไหวมากขึ้น สุดท้ายนะคะโฆษกรัฐบาลก็ได้ออกมายืนยันว่าความรักชาติเนี่ยก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนายกรัฐมนตรีเสมอ เรื่องราวของธงชาติเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกที่หลากหลายนะคะในสังคมอังกฤษในปัจจุบันนี้ค่ะ ทั้งเรื่องความภาคภูมิใจในประเทศแล้วก็ความกังวลว่าสัญลักษณ์เหล่านี้จะถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นที่อาจสร้างความขัดแย้งได้ค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ที่เขามีการขึ้นธงชาติแบบนี้บ้าง มันบ่งบอกอะไรได้บ้าง ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของธงชาติที่กำลังเป็นประเด็น Talk of the Town ในสหราชอาณาจักรเลยค่ะ เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าสัญลักษณ์ธรรมดาธรรมดาอย่างธงชาติ ก็สามารถมีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนได้มากเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆคิดว่าการแสดงความรักชาติแบบนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือเปล่า และการกระทำแบบนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อสังคมในระยะยาวไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าหลังจากที่กลับมาจากประเทศไทยนะคะ แม้แต่เมืองที่หม่อมอาศัยอยู่นะก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็เห็นนะว่ามันเริ่มมีธงชาติที่เขาเอามาประดับประดาบนเสาแล้วก็เขียนคำว่า England หรือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เดินทางไปหาน้องสะใภ้ที่เมืองลีดนะคะ ก็เห็นนะว่าตามสะพานแล้วก็ตามถนนทางหลวงต่างๆเนี่ยมีธงเอามาประดับประดาด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะไม่ได้เห็นเลยอะในประเทศอังกฤษหรือว่าในสหราชอาณาจักรนะคะ ในความรู้สึกของหม่อมนะ หม่อมก็มองว่ามันเป็นเรื่องใหม่แหละ เพราะว่าปกติแล้วเราก็รู้นะว่าคนอังกฤษเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนเขาก็รักชาตินะคะ รักบ้านเกิด แต่เขาก็อย่างที่บอกไปแหละ รักนะ แต่ว่าไม่แสดงออกไง แต่ว่าเขาก็เริ่มที่จะเอาธงชาติมาประดับประดา โดยส่วนตัวนะ ก็มองว่าเป็นเรื่องแปลกก็จริงอะ แต่ว่าคิดว่ามันไม่ได้กระทบอะไรกับชีวิตประจำวันอะไรมากมายนักนะ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ หม่อมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย